หมอลำทะลุล้าน บอยศิริชัย แอนอรดี โด่งดังทะลุโลกหมอลำ สวัสดีค่ะ มิตรหมอแคน แฟนหมอลำที่เคารพทุกท่าน พ้อกันมื้อนี้ตรงกับวันจันทร์ที่หนึ่ง เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สำหรับมื้อนี้เฮาจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวข่าวในแวดวงการหมอลำคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เป็นไผไปบ่ได้นะคะ หมอลำทะลุล้าน บอยศิริชัย แอนอรดี ที่เรียกว่าโด่งดังทะลุโลกหมอลำ แต่การเป็นอยู่เป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายสำหรับบอยศิริชัย เจ้าตัวลุยงานหนักทุกวัน พ่อมีช่วงพักแค่บ่กี่ชั่วโมงต้องเดินทางต่อ เพิ่นก็เลยขอกินมาม่าเมนูเด็ดแก้หิวพี่น้อง ทีมงานต้มให้ชามใหญ่ บอยก็ตักใส่ถ้วยเล็กๆ ปรุงด้วยเครื่องปรุงสำเร็จรูป นั่งซดมาม่าอย่างอารมณ์ดี อิ่มแน่นอน เห็นเบื้องหลังการทำตัวง่ายๆ แต่สำหรับการโชว์บนเวที บอยศิริชัย เน้นทุกรายละเอียด อลังการเป๊ะ เพื่อให้ความสุขแฟนๆ ซึ่งสำหรับคอนเสิร์ตหมอลำใจเกินร้อยที่ผ่านมา บอยศิริชัย พร้อมคู่หวานสุดฟินเวอร์ แอนอรดี โชว์เต็มรูปแบบครั้งแรกที่สถานีกลางบางซื่อ ชุมทางรถไฟสุดโมเดิร์นที่ใหญ่สุดของไทย งานนี้พระเอกหมอลำสุดฮอต และกะแอนอรดี เพิ่นนำทีมโชว์ยกคณะกว่า สามร้อย ชีวิต พระนางหมอลำรุ่นใหม่ ไฟแรงเต็มเวที ตลกสายฮาขวัญใจแฟนๆ ยิงมุกไฟแลบ แสงสีเสียงสุดอลังการเต็มรูปแบบ เต็มอิ่มกับการโชว์วัฒนธรรม ศิลปะชั้นสูง หมอลำแห่งแดนสยาม ที่สวยงามมีคุณค่า ตอกย้ำกระแสหมอลำ ที่ปีนี้บูมสุดๆ ขึ้นห้างเข้ากรุง เดินสายโชว์ทะลุฟ้าฝน เพราะแฟนๆสายหมอ อัดอั้น บ่ได้เบิ่งหมอลำมาสองปีแล้วพี่น้อง ซึ่งไม่ได้มีบ่อยๆ สำหรับแอนบอย จัดเต็มโชว์ครั้งแรก ที่สถานีกลางบางซื่อทั้งทีไม่ธรรมดา ต้อง special การโชว์แต่ละช่วง แต่ละช็อต ไม่ธรรมดา พิเศษสุดๆ เพื่อสะกดข้อหมอลำลูกทุ่งให้ตะลึงงัน ไฮไลท์ของงานอีกช็อตหนึ่งก็คือว่าพ่อเอ๊ะ และก็น้องเต้ายอง แห่งระเบียบวาทศิลป์มาเซอร์ไพรส์มาเซอร์ไพรส์กลางคอนเสิร์ตของคืนวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม คือมื้อคืนนี่เนาะพี่น้อง ซึ่งเป็นวันที่สองที่ทำการแสดง นอกจากนี้เต้ายองเพิ่นก็ได้ขึ้นโชว์สเต็ปที่เรียกว่าพริ้วสุดๆ ให้แฟนคลับหน้าเวทีได้กรี๊ดกันอีกนำ ซึ่งช่วงหนึ่งเต้ายองเพิ่นก็ได้ถามบอยศิริชัยว่า ไอ้บอย มื้อใดเฮาจะยกขันหมากไปขอพี่แอน เต้ายองอย่างมีหลานแล้ว ซึ่งเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับหน้าเวทีแบบถล่มทลายเลยทีเดียว เชื่อว่าแฟนคลับที่รับชมอยู่บ้านก็คงจะเผลอยิ้มออกมา ซึ่งรวมถึงแอดน้ำนะคะพี่น้อง เบิ่งแอนกับบอยยามใดก็อดยิ้มตามเพิ่นบ่ได้อีหลี ซึ่งงานวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการแสดง เพิ่นก็เลื่อนทำการแสดงเป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา จากเดิมเพิ่นแจ้งกำหนดการคือเวลา สิบหกนาฬิกา ซึ่งสำหรับแอนบอยน่ารักอีหลีสำหรับแฟนคลับบ่ว่าจะเหนื่อยกับการแสดงขนาดใด เพิ่นก็ยังยืนให้ เอฟ ซี ได้ถ่ายรูปแบบใกล้ๆ และก็ให้ความเป็นกันเองกับแฟนคลับที่มารอชมการแสดง กล่าวทักทายแฟนคลับ ถามสารทุกข์สุขดิบ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นอีหลีสำหรับบอยศิริชัยกับแอนอรดี ซึ่งเพิ่นบ่ได้แสดงอาการเหน็ดเหนื่อยออกมาให้เห็นเลย ยังยิ้มทักทายแฟนคลับแบบปกติมากๆ เรียกว่าหลังจากคอนเสิร์ตหมอลำใจเกินร้อยผ่านไปแล้ว แฟนคลับที่มาชมการแสดงกลับบ้านไปแล้วหลับตาลงก็คงจะเห็นแต่หน้าบอยและก็หน้าแอนอย่างแน่นอน เรียกว่าเป็นคู่จิ้นที่เปลี่ยนเป็นคู่จริงที่แรงเกินต้านอีหลีสำหรับแอนบอย ซึ่งล่าสุดบอยศิริชัยเพิ่นก็ได้ออกมาเปิดใจว่า ความรักกับแอนอรดีเป็นรักที่รักจริงหวังแต่ง และเพิ่นก็ยังได้บอกอีกน้ำนะคะพี่น้องว่าถ้าแอนอรดีไม่รักพี่เหมือนเดิมแล้ว พี่จะไม่ขอมีใครอีกนะคะ นอกจากนี้บอยศิริชัยเพิ่นก็ยังได้บอกอีกว่า ผมสู้มาทุกอย่างแล้ว ผมผ่านอะไรมาเยอะมาก ได้ทำเพื่อคนอื่น สองร้อยถึงสามร้อย ชีวิต ซึ่งแฟนคลับหน้าเวทีก็มีการเชียร์ให้หอมแก้มกันอีก ทางบอยเพิ่นก็เลยบอกว่า จริงๆแล้วเรื่องหอมแก้มนี้ดราม่าเยอะนะครับ แอนยังบอกว่าจริงๆแล้วชีวิตเราไม่มีอะไรซับซ้อน เราก็เหมือนคนธรรมดาทั่วๆไป ซึ่งแฟนคลับคงดูออกว่าอันไหนคือเรื่องจริง อันไหนคือเรื่องหลอก ซึ่งแววๆมาว่าน่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้แน่นอน นอกจากนี้ก็ยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเพิ่นอย่างมากมาย เช่น คู่รักคู่หวานแห่งปี น่ารักทั้งคู่ ผู้ชายที่เขาแสดงออกว่ารักมากหมดใจ รักน้องแอน เอฟ ซี ตามน้องแอนมา ถึงได้รู้จักกับบอสบอยค่ะ รู้จักหมอลำใจเกินร้อยค่ะ แอนอรดีรักใครก็รักด้วยค่ะ ชอบบอสบอยที่รับได้ในความเป็นแอน เพราะแอนเคยบอกว่า บุคลิกนิสัยตัวเองเป็นยังไงก็จะแสดงออกมาแบบนั้น รับได้คือรับได้ เอฟ ซี ทุกท่านรักน้องมาก แพ้ความดีของน้องทั้งสอง รักน้องสุดหัวใจ ของแท้จริงๆ รักจริงหวังแต่ง บอสพูดคำไหน คำนั้นเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันกับน้องแอน หญิงใจงาม แกร่งสุดยอด น้องทั้งสองคน ซึ่งสำหรับแอนอรดีนะคะ คิวงานเดือนสิงหาคมมาแล้วพี่น้องนะคะ เริ่มจากวันที่หนึ่ง งานมหกรรมอาหาร ลานต้นสน มหาชัยจังหวัดสมุทรสาครนะคะ เริ่มเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึงเที่ยงคืนพี่น้อง แล้วก็วันที่สอง ร้านอาหารฮักกัน อำเภอเมือง จังหวัดเลยนะคะ วันที่สาม ร้านริมรางสเตชัน อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะคะ วันที่สี่ ร้านเลิฟสตอรี่ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา วันที่ห้านาวาติดลม รังสิต จังหวัดปทุมธานีนะคะ วันที่หกถ่ายรายการดวลเพลงชิงทุน สามเทป ร้องสามเพลง ที่สตู จี เอ็ม เอ็ม แล้วก็โรงเบียร์ชนบท อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการนะคะพี่น้อง สำหรับวันที่เจ็ดนะคะ งานเปิดร้านมุมแรด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีนะคะ วันที่แปด ร้านปอกุ้งเผาปิ่นเกล้า กรุงเทพมหานคร วันที่เก้า ร้านปั๊มน้ำมัน ตลาดโรงสี อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วันที่สิบ ร้านเครื่องมันยาว เพชรเกษม หกสิบเก้า กรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็ร้านอีสานลำซิ่ง พระรามเก้า กรุงเทพคือกันพี่น้อง วันที่สิบเอ็ด ปอกุ้งเผาหลักสี่ กรุงเทพมหานครนะคะ สำหรับวันที่สิบสอง ศิวนาถนคร ตลาดเจ็ดร้อยไร่ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนะคะ วันที่สิบสาม งานบุญบ้านเลขที่สามร้อย หมู่หนึ่ง เทศบาลบ้านเพชรภูเขียว อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมินะคะ วันที่สิบเก้า ตลาดประชารัฐ คนไทยยิ้มได้ ข้างที่ว่าการอำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีนะคะ วันที่ยี่สิบ งานคอนเสิร์ต ร้านสุขเนียม อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นนะคะ วันที่ยี่สิบเอ็ด งานลานเบียร์ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะคะ วันที่ยี่สิบสอง ร้านบ้านสวนคุ้งน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม วันที่ยี่สิบสาม ร้านตะวันแดง สาดแสงเดือน อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร วันที่ยี่สิบสี่ งานมหกรรมอาหาร เทศบาลบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีนะคะ วันที่ยี่สิบห้า ตะวันแดงสาดแสงทอง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ วันที่ยี่สิบหก ลานเบียร์พัทยากลาง จังหวัดชลบุรี วันที่ยี่สิบเจ็ด ร้านสุขนิยม อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะคะ วันที่ยี่สิบแปด งานคอนเสิร์ต เปลั่นสนั่นนิคม อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ วันที่ยี่สิบเก้า โรงเหล้าแสงจันทร์ พระรามสอง กรุงเทพมหานคร วันที่สามสิบ ร้านโรงเหล้าแสงจันทร์ ศรีนครินทร์ กรุงเทพมหานคร และก็วันที่สามสิบเอ็ด ร้านโรงเหล้าแสงจันทร์ นวนคร กรุงเทพมหานครนะคะ เรียกว่าปังทั้งเดือนอีหลีสำหรับแอนอรดีนะคะ แอดก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ สร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณภาพให้แฟนคลับได้รับชมกันต่อไปนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับแอนอรดีแบรนด์นะคะ สำหรับมื้อนี้แอดขอจบการรายงานข่าวอัปเดตความเคลื่อนไหวในแวดวงหมอลำซำนีเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ